เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวรุ่งพิทยาช่างไม้ ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้เสนอผลงานรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ครั้งที่ สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม โรงเรียนการศึกษาพิเศษ บกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน
นวัตกรรมอุปกรณ์ป้องกันการหุบขา อุปกรณ์ป้องกันการหุบขา เป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากปัญหาของผู้เรียน จัดทำขึ้นเพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแก่ผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหว ที่มีลักษณะกล้ามเนื้อขาเกร็งหุบเข้าหากันในท่ายืน โดยนวัตกรรมอุปกรณ์ป้องกันการหุบขา จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถยืนอยู่ในท่าทางที่ถูกต้อง เพื่อลดอาการบาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นจากการยืนในท่าทางที่ไม่เหมาะสม และยังช่วยเพิ่มระยะเวลาการยืนของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียน และทำกิจกรรมต่างๆได้นานขึ้น ส่งผลทำให้ผู้เรียนมีพัฒนาการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นวัตกรรมอุปกรณ์ป้องกันการหุบขา จัดทำขึ้นในรูปแบบที่มีความเฉพาะเจาะจงกับสภาพความพิการของผู้เรียน มีการสร้างอุปกรณ์ให้พอดีกับขนาด และความผิดรูปของขาของผู้เรียน ส่งเสริมหลักการเคลื่อนไหวทางชีวกลศาสตร์ให้ใกล้เคียงกับปกติมากที่สุด ในการสร้างอุปกรณ์ป้องกันการหุบขา ได้นำความรู้ทางกายภาพบำบัดในเรื่องกายอุปกรณ์หรือ ออโทซิส เฝือกหรือ สปลินต์ รวมถึงความรู้ทางด้านชีวกลศาสตร์การเคลื่อนไหวของมนุษย์ หรือ ไบโอเมคานิกส์ มาเป็นพื้นฐานในการออกแบบและสร้างนวัตกรรมนี้ขึ้น โดยมีการประยุกต์ใช้จากอุปกรณ์ที่สามารถหาได้ในท้องถิ่น ราคาไม่แพง และเหมาะสมกับสภาพความพิการของผู้เรียน ทั้งยังมีการศึกษาจากเอกสารทางวิชาการและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ของเนื้อหาสาระของนวัตกรรม มีการวิพากษ์นวัตกรรมร่วมกับนักกายภาพบำบัด และครูการศึกษาพิเศษ และปรับปรุงนวัตกรรมตามความเห็นของคณะวิพากษ์ นวัตกรรมอุปกรณ์ป้องกันการหุบขา มีลักษณะเป็นแกนกระดาษแบบหนาผ่าครึ่ง ยึดติดกันด้วยพุกเหล็ก มีฟองน้ำและฟองน้ำอัดบุไว้ตามลักษณะของความพิการของผู้เรียน มีสายรัดอุปกรณ์เข้ากับขาของผู้เรียน สามารถเคลื่อนไหวตามขาได้ ด้วยความที่นวัตกรรมถูกออกแบบมาอย่างเฉพาะเจาะจงให้เข้ากับสรีระและข้อจำกัดทางความพิการของผู้เรียน จึงสามารถทำให้ผู้เรียนยืนได้นานขึ้น เป็นการแก้ปัญหาผู้เรียนได้ตรงตามเป้าหมาย นวัตกรรมนี้ยังสามารถดัดแปลงให้เข้ากับผู้เรียนที่มีบริบทใกล้เคียงกันได้ โดยจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือกันระหว่างครู ผู้ปกครอง และนักสหวิชาชีพที่เกี่ยวข้อง การร่วมมือกันของหลายฝ่ายจะทำให้เกิดการพัฒนาแก่ผู้เรียนอย่างครอบคลุมและเหมาะสมรอบด้าน ดิฉันได้ศึกษาและเก็บข้อมูลในรูปแบบวิจัยในชั้นเรียน เรื่อง ผลการศึกษาความสามารถการยืนของผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหว ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด โดยในงานวิจัยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบผลก่อนและหลังของการใช้อุปกรณ์ป้องกันการหุบขาต่อประสิทธิภาพการยืนของผู้เรียน โดยใช้ระยะเวลาเป็นตัววัดผลสำเร็จ ผลการวิจัยพบว่าขณะใส่อุปกรณ์ป้องกันการหุบขา ผู้เรียนสามารถยืนได้นานกว่าขณะที่ไม่ใส่ ดิฉันมีโอกาสได้นำเสนอนวัตกรรมอุปกรณ์ป้องกันการหุบขา ในการรายงานผลการดำเนินงานหน่วยบริการ ซึ่งมีเพื่อนครูจากหน่วยบริการอื่นของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมรับฟัง เพื่อนครูมีความสนใจและได้มาสอบถามเพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับผู้เรียนที่ตนเองรับผิดชอบ มีโอกาสได้นำเสนอนวัตกรรมต่อประธานคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ทรงคุณวุฒิศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับคำชมเชยและกำลังใจ นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้นำนวัตกรรมอุปกรณ์ป้องกันการหุบขา ไปประกวดในโครงการพัฒนาบุคลากรเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษเครือข่ายที่สิบ ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ประเภทการผลิตสื่อนวัตกรรม ส่งผลทำให้ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับการยอมรับในการเป็นผู้นำทางด้านวิชาการของสถานศึกษา เป็นประโยชน์ต่อวงการวิชาชีพ ทั้งวิชาชีพครู และวิชาชีพกายภาพบำบัด เป็นนวัตกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่บ้าน ทั้งยังเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะครู บุคลากร และผู้ปกครองด้วยกันเองในการพัฒนาผู้เรียน เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนอย่างเหมาะสม อุปกรณ์ป้องกันการหุบขา มีความแปลกใหม่ทั้งด้านรูปร่าง วัสดุอุปกรณ์ และการใช้งาน โดยมีการออกแบบมาให้เหมาะสมและเข้ากับสรีระของผู้เรียนและลักษณะความพิการ สามารถใช้งานได้ง่าย สะดวกในการใช้ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่าย สะดวกในการพกพา สามารถใช้นวัตกรรมได้ทุกที่ ทั้งที่สถานศึกษา ที่บ้าน หรือแม้แต่สถานที่สาธารณะทำให้ครูหรือผู้ปกครองสามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตลอดเวลา ทั้งยังใช้งบประมาณในการลงทุนน้อย โดยนวัตกรรมนี้ใช้งบประมาณในการผลิตเพียงแค่ หนึ่งร้อยหก บาท สามารถหาวัสดุอื่นๆในท้องถิ่นที่มีลักษณะใกล้เคียง หรือวัสดุที่เหลือใช้จากงานอื่นๆมาทำได้ เป็นการช่วยลดขยะและนำของเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทำให้สภาพแวดล้อมของชุมชนและสถานศึกษาอยู่ในสภาพดี สวยงาม สะอาด และปลอดภัยกับผู้มารับบริการ นวัตกรรมอุปกรณ์ป้องกันการหุบขานี้นะคะ สามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา ผู้เรียนสามารถนำไปทบทวนที่บ้านได้ เหมาะกับการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างยิ่ง รักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นสิ่งที่ดิฉันยึดมั่น จะครองตน ครองคน และครองงาน ตามครรลองของจรรยาบรรณวิชาชีพครู ดิฉันจะขอพัฒนาการเรียนการสอน พัฒนาการศึกษาไทยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบพระคุณค่ะ